สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ แนะนำนิดนึงนะครับวันนี้ผม Samart Jukunthod แนะนำนิดนึงนะครับ แนะนำ ตาข่ายโฟมครับตาข่ายโฟมสำหรับห่อฝรั่งนะครับ ฝรั่งก็ ในสวนครับในสวนด้านหลังนี่ครับตอนนี้กำลังผลผลิตกำลังจะ ออกดอกติดลูกครับ แล้วก็ ตาข่ายโฟม ผมสั่งมาที่ Shopee นะครับ สามวัน ได้รับของครับ แล้วก็ โฟมยาวของตาข่ายโฟมสิบสองเซนนะครับ ส่วนราคา สี่สิบ สตางค์ต่อ หนึ่งชิ้นนะครับ ผมสั่งมาห้าร้อยชิ้นห้าร้อยชิ้นก็ สองร้อยบาท แล้วมีค่าส่งครับค่าส่งสี่สิบหกบาทนะครับค่าส่ง รวมแล้วก็สองร้อยสี่สิบหกบาทครับ เดี๋ยวนี้ทำสวนสะดวกสบายครับ เราไม่ต้องออกไปหาซื้อตามร้านข้างนอกนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับ สั่งซื้อที่ ออนไลน์ Shopee สะดวกสบายครับแถมเก็บเงินปลายทางครับ ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ ผมไม่ได้ค่าสปอนเซอร์นะครับ ผมก็จะมาแนะนำ ความสะดวกสบายสำหรับ การทำเกษตร นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูครับว่าข้างในจะเป็นโฟมตะข่าย ตามปกที่เราสั่งหรือเปล่านะครับ ซีลมาแน่นหนาครับ มองไม่รู้นะครับว่า เป็นโฟมตะข่ายหรือเปล่าครับเดี๋ยวเรามาแกะดู ครับ ฟิล์ม ดึงฟิล์มออกก่อนครับ เอาละครับ อ้าว ดูข้างในครับท่านผู้ชมครับ อืม นี่ครับ นี่ครับ โฟมตะข่ายนะครับ โฟมยาวสิบสองเซนครับ เวลา เราห่อฝรั่งไปฝรั่งก็จะโต ตะข่ายนี้ก็จะ ยืดครับ ยืดได้เยอะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกฝรั่งขนาดนี้ก็โอเคครับ ครับตรงปกครับท่านผู้ชมครับ สั่งซื้อ ตรงปก นี่ก็หนึ่งร้อยชิ้นน่าจะน่าจะตรงนะครับ หนึ่งร้อยชิ้น แถวละ นับก่อนครับแถวละเท่าไหร่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า แถวละยี่สิบห้าชิ้นนะครับ ก็ หนึ่งสองสามสี่แถวก็ หนึ่งร้อยพอดีนะครับโอเคครับ ตรงปกครับผม ท่านผู้ชมครับ ต่อไปก็ ห่อ ฝรั่งในสวนนะครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับทำเกษตรสมัยนี้สะดวกสบายนะครับ เราไม่ต้องออกไปซื้อ ของตามท้องตลาดตามร้านค้าแต่เรา สั่งของทางออนไลน์สะดวกสบายครับ วันนี้ผม Samart Jukunthod ก็ขอจบการแนะนำโฟมตาข่ายสำหรับห่อฝรั่งเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ